ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านปอปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับมารีวิวการจัดส่งนะครับจะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวแชมป์นะครับตัวนี้เป็นตัวแชมป์ อาร์ เอ็ม อี สามห้าสี่ครับ วาย ที โอ ครับตัวนี้อ่าไปที่จังหวัดนะครับจัดส่งนะครับวันนี้นะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตัวนี้ ครับศรีสะเกษนะครับตัวนี้เดินทางกันเจ็ดร้อยกว่าโลเลยนะครับวันนี้ครับอ่านะครับตัวแชมป์นะครับ เอ็ม อี สามห้าสี่ วาย ที โอ นะครับตอนนี้ลูกค้าได้สั่งจองไว้นะครับ มาจำมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่เหลือแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ดูครับตัวนี้ สวยๆสดๆครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ ทุกจุดนะครับทุกจุดนะครับลูกค้าทุกจุดเลยนะครับเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ อ่าเนี่ยฮะครับดอกยางสวยสี่เส้นเลยครับเครื่องแน่นนะครับ ไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับความร้อนปกตินะครับเพลาหน้าใช้งานได้สอง สองข้างนะครับตัวนี้ลูกปืนแน่นนะครับ ครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้อ่านะฮะเดิมๆแห้งๆนะครับอย่างนี้เลยนะครับลูกค้าผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับรถรถร้านเรานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะเน้นสีเดิมนะครับนี่ฮะ ครับสีเดิมจากโรงงานทุกจุดครับไม่มีพ่นเคลือบเงานะครับนี่ฮะ ครับจะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดินทางกันเจ็ดร้อยกว่าโลเลยครับวันนี้อ่านี่ฮะ ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าครับเดือนกรกฎาคมพศสองร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งนะครับนี่ฮะดูใบมีดครับสภาพนะครับเลย อ่ายังไม่คมลบคมนะครับใบมีดยังมีสีติดเลยนะครับตัวนี้ลูกค้ามั่นใจร้านเราครับโอนมาจำกลางอากาศเลยครับจัดส่งพร้อมจัดส่งนะครับ ในราคาไม่แรงนะครับราคาแสนกลางๆครับราคาแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาหนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ครับลูกค้า นี่ครับ อ่าร้านเรานะครับยังมีรถอีกหลายคันนะครับที่ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับวันนี้ก็จบไปนี้หนึ่งคันครับแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับก็จะจัดส่งสามสิบหกอีกหนึ่งคันนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับสีเดิมเลยครับสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ครับโรตารี่ก็สวยๆเลยครับมากับคู่ตัวรถนะครับชั่วโมงพันกว่าๆเองนะครับแชมป์ตัวนี้นะครับอัตราการเร่งดีมากครับวันนี้ผมไปลองดันลองถ่ายดูแล้วนะครับเอาอัตราการเร่งดีมากนะครับแชมป์ลูกสูบใหญ่นะครับสามสูบนะครับระบบไดเรกนะครับนี่ครับ นี่ครับแห้งๆเดิมๆนะครับนี่ฮะนี่ น่าใช้ครับลูกค้าเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยครับตัวนี้ใช้ลืมเลยนะครับแชมป์เป็นรถที่ค่อนข้างทนแล้วครับเพลาหน้าก็ แน่นหนานะครับเพลาหน้าใหญ่กว่าพวกสี่เจ็ดอีกนะครับตัวนี้ เนี่ยอ่าเนี่ยครับ นี่ครับลูกค้าจากศรีสะเกษนะครับไว้ใจแล้วนะครับให้เราจัดส่งนะครับ นะครับอ่านะครับสวยๆนะครับมาในร้านปอปฐมแทรกเตอร์นะครับมาแนะนำนะครับก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับลูกค้าก็จะไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าครับยันมาหรือว่าอิสกิแชมป์ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกชมครับยังไงก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับยังไงก็ add ไลน์หาผมได้นะครับเบอร์นี้เลยนะครับนี่ ครับศูนย์ เก้า สี่นะครับย้ำครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ครับสาม เก้า สี่นะฮะ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับ อ่ะวันนี้ร้านเรานะครับ ปอถมแพงเพชรสวัสดีครับ